นายดั้นเป็นคนตาบอดไส เธออยากได้นางลิงไลมาเป็นภรรยา
จ้างมาสบตาทั้งชีวิต น้องจะคิดเท่าไร ตัวพี่มีแค่หัวใจ
นายดั้นจึงส่งคนไปนัดวันแต่ง โดยฝ่ายนางลิงไลไม่รู้ว่านายดั้นตาบอดไส เมื่อถึงวันแต่งงาน นายดั้นได้กลบเกลื่อนความพิการของตน โดยใช้ไหวพริบและสติปัญญาต่างๆ
อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ขอมัดจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่
เมื่อขบวนขันหมากมาถึงบ้านเจ้าสาว เจ้าภาพขึ้นบนบ้าน นายดั้นกลับนั่งตรงนอกซาน เมื่อมีคนมาทัก นายดั้นจึงแก้ตัวว่า ขอน้ำสักน้อย ล้างตีนเรียบร้อยจึงค่อยพาใคร ทำดมทำเช็ด เสร็จแล้วด้วยไว แล้วจึงขึ้นไปยอไหว้ซ้ายขวา วันหนึ่งนางลิงไลได้จัดสำรับไว้ให้แล้วลงไปทอผ้าใต้ถุนบ้าน นายดั้นเข้าครัวทำอาหารกินเองแล้วทำอาหารหกเรี่ยราดใต้ถุนบ้าน นางลิงไลร้องทักว่าเทข้าวทำไม นายดั้นจึงแก้ตัวว่า เป็ดไก่เล็กน้อยบ้างง่อยบ้างเพลีย ตัวผู้ตัวเมีย ผอมไปสิ้นที่อกเหมือนคมพร้า แต่เพียงเรามา มีขึ้นดิบดี วันหนึ่งนางลิงไลให้นายดั้นไปไถนา นายดั้นบังคับวัวไม่ได้ วัวหักแอกหักไถหนีเตลิดไป นายดั้นจึงเที่ยวตามวัว ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้งชายป่า เข้าใจว่าเป็นวัว จึงวิดน้ำเข้าใส่เพื่อให้วัวเชื่อง นางลิงไลมาเห็นเข้าจึงถามว่าทำอะไร นายดั้นได้แก้ตัวว่า พี่เดินไปตามวัว ปะลังแตนแล่นไม่ทัน อยู่มาวันหนึ่ง นายดั้นจะกินหมาก แต่ในเชี่ยนหมากไม่มีปูน จึงร้องถามนางลิงไล นางบอกที่วางปูนให้ แต่นายดั้นหาไม่พบ นายดั้นจึงร้องท้าให้นางลิงไลขึ้นบ้านมาดู หากปูนมีตามที่บอกจะยอมให้นางลิงไลเอาปูนมาทาขยี้ตา นางลิงไลจึงเอาปูนมาทาขยี้ตานายดั้น นายดั้นถือโอกาสจึงร้องบอกว่าตาบอดเพราะเอาปูนทา นางลิงไลจึงหายามารักษาจนตาหายบอดได้บวชเรียน
มาสบตาทั้งชีวิต น้องจะคิดเท่าไร ตัวพี่มีแค่หัวใจ